เสียง532นะครับ ขบวน532นะครับ โอ้ไม่ได้ถ่าย นี่เป็น532นะครับ532หลีก4ต้องหลีก439นะครับ แต่532จะไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ มาเยอะจริงๆครับรถไฟวันนี้ เดี๋ยวมี56อีกด้วยเนี่ย อ้าวถอยกลับ ชนแรงมากนะถอยแรงมาก แดดร้อนครับ